สวัสดีครับผม หายไปนานเป็นปีนะครับ ผมในช่องสุขจิตรักสติรู้ ตอนนี้กลับมาใหม่แล้ว มาเปลี่ยนชื่อเป็นสุขภาพดีและชีวิตดีนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าผมเองเรียนรู้เรื่องพยายามให้สุขภาพดี อาจจะล้มลุกคลุกคลาน อาจจะใช้วิธีที่ก่อนหน้านี้ เป็น พยายามจะ ชวนผู้คนมาที่พ่อแกนหรือหมอแกนโปรเพทัสนะครับ จากปีที่แล้ว ปีนี้ ผมมาเจอเรื่องอะไรใหม่ๆที่ไม่ธรรมดานะครับ ก็จะเอามาแบ่งปันบอกเล่า แล้วก็ <coughs> ทั้งสุขภาพนะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ว่า คนเป็นมะเร็ง คนเป็นทั้งมะเร็งทั้ง ภูมิแพ้อะไรมากมายหลายอย่างหลายโรค ไตเบาหวานความดัน ที่เป็นโรคฮิตเส้นเลือด ไขมันในเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดตีบอะไรต่างๆเหล่านี้เป็น เรามาเจออาหาร ที่เรากินอาหารเป็นยานะครับ มาเจอที่มันสุดยอดอันหนึ่ง ก็คือใช้โอเมก้า3นะครับ โอเมก้า3จากที่ไหนดี ผมก็จะมาเล่าต่อ นั่นคือเรื่องสุขภาพเนาะ ทีหลังผมทำคลิปนี้ออกมาเพื่อจะให้เห็นว่า เรากลับมาแล้วกลับมาในชื่อนี้นะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ผมต้องเผชิญมรสุมชีวิต ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็กลับมาใหม่มันต้องดีขึ้นกว่าเดิมอะเนาะ แล้วส่วนของ ชีวิตดีนี่ เราก็พยายามจะให้มันดีทุกด้าน มันเป็นธรรมดาของมนุษย์นะครับ ที่อยากให้ชีวิตดีทุกด้าน ใน หลายๆคนไปปฏิบัติธรรม ผมก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัด หรือว่าที่วัดผมไปมาไม่รู้กี่ที่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นตั้งนานมาแล้ว ตั้งแต่ ปีอะไร น่าจะเป็นปี29ครับ กี่ปีมาแล้ว โอ้โห นานมาก แต่ว่าเวลามันแวบๆเท่านั้นเอง เวลามันไปเร็วนะครับ เด็กโตขึ้นเร็วมาก คนก็อายุมากขึ้นเร็วนะครับ ช่วงนี้ในโลกนี้ ส่วนของการศึกษาด้านจิตวิญญาณ ด้านจิตใจ นะครับ จิตและใจ จิตวิญญาณ อันนี้มันจะมีสองตัว คือถ้าไม่ใช่กายแล้วก็จะเป็น เขาเรียกนามธรรม นามธรรมเนี่ย คือมีรูปกับนามใช่ไหมครับ ภาษาพระ ภาษาที่พระพุทธเจ้าสอนไว้มีสองอย่างมนุษย์ รูปก็คือรูปกายของเรา แล้วก็นามเป็นนามธรรม เป็นเรื่อง ใจของเรานะครับ ความรู้สึกของเราสุขทุกข์ต่างๆ อันนี้เป็นใจก็ภาษาอังกฤษเรียกว่า mind ส่วน spirit หรือจิตวิญญาณนี้ก็หรืออาจจะเรียก soul ก็ได้นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะไปเรียนรู้ทำความเข้าใจ สิ่งที่ผมเจอเนี่ยนะครับ มันก็ แปลกนะครับ เรื่องแปลกมากมายของผมจะค่อยๆเอามาเล่าให้ฟัง ช่วงนี้เนี่ย พอดีห้องนี้จะต้องลาจากห้องนี้และขายเตียงนี้ไปเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เขาจะมาเอา นะครับจะได้ลาจากและจะได้ ย้ายไปอยู่สถานที่ใหม่ครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผม มานั่งอยู่บนเตียงแล้วก็พูดในวิดีโอ เพราะว่ามัน ถือว่าเป็นที่ระลึกว่าครั้งสุดท้ายที่เราได้นอนเตียงนี้มาแล้วเราก็ขายแล้วเราก็ จะย้ายไปอยู่จังหวัดขอนแก่นสักระยะหนึ่งนะครับ มันมีเหตุมีปัจจัยนะครับ ชีวิตถูก ไม่ได้ถูกตัวเราเอง กำหนดทั้งหมดนะ มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมในประสบการณ์ ในการที่เรามีสถานที่แล้วมีคนชวนไปเพื่อการที่ผมจะรักษาให้หายด้านสุขภาพที่ ผมเคยนำเสนอเรื่องโรคกรรมโรคเวรนะครับ แต่อันนี้จะมีแนวใหม่ แนวใหม่จะเป็นเรื่องของจิตจักรวาลนะครับ นั่นก็คือ ถ้า เราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมก็เรียนรู้นะครับ ผมก็มาถ่ายทอดได้นิดหน่อย <coughs> ก็ถ้าเราเรียนรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ ที่มันเป็นชีวิตของเราโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี ที่เราจะต้องรู้จักเกิดมาทำไม เกิดมา ต้องมาชดใช้กรรมอะไรทำไมอะไรพวกนี้ ผมก็เพียงแต่ อาจจะชี้ให้ ดูว่ามันมีเรื่องของจิตจักรวาลด้วย ไม่ใช่แต่เรื่องของ กายอย่างเดียว กายคือเรารู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่เราเนื่องจากว่า เราถูกพ่อแม่ดูแล หรือว่าบางที พ่อแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงดูหรอก ก็เป็น ใคร เป็นคนอื่นที่พ่อแม่เขายกให้เลี้ยงดูนะ แล้วแต่เราก็รู้จักว่าอันนี้เรามีพ่อมีแม่ทางกาย บางคนก็ไม่รู้จักเพราะเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ก็แล้วแต่กันไปแล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละคนไป แต่ที่รู้ๆก็คือเรื่องของกายเนี่ยเรามีพ่อมีแม่ แต่เรื่องของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณน่าจะมีผู้สร้างด้วยไหม เป็น เป็นบิดาของสรรพสิ่งเนี่ยมีไหมแต่ว่า เอาอีกแล้วถ้ามันเป็นเรื่องของพระเจ้าก็เป็นเรื่องของศาสนาที่มีพระเจ้าแล้วถ้าเป็นเรื่องของ อะไรนะ ศาสนาพุทธศาสนาที่ไม่ใช่มาจากพระเจ้า มาจากมนุษย์ธรรมดา อันนี้เราก็เคารพทุกศาสนาเพราะว่าผมเคยได้ยินนะ ไม่ใช่เพราะเหตุนี้หรอกแต่ความเข้าใจเราเห็นตามเขาเห็น ฝรั่งคนหนึ่งที่ผมได้ยินเขาพูดว่า only there is only one religion only one religion that is love นะครับ นั่นคือความรัก ความรักคือศาสนาเดียวในโลกนี้ถ้าไม่รักแล้วเนี่ย เราจะห้ำหั่นทำลายกันเบียดเบียนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถรักทุกคนรักทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีจิตใจเอื้ออารีต่อทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อกูลกันหมดอันนี้คือศาสนาเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะได้ ฟัง ผมก็จะไปศึกษาของอาจารย์ปริญญาตันสกุลเรื่องจิตจักรวาลนะครับใน สถานที่ใหม่ที่เราจะย้ายไปอยู่คือที่ขอนแก่น อาจจะเรียนรู้ทีละน้อยทีละน้อยนะครับนะแล้วก็ต้องทำมาหากินด้วย ชีวิตเรามีสองด้านเนาะเราต้องการตอบสนองทางด้านจิตวิญญาณที่จะให้เรารู้สึกเป็นสุข ให้รู้สึกมั่นคงปลอดภัยด้วยแล้วเราก็ ยังต้อง ทำด้านกาย กายก็ต้องสุขใจก็ต้องสุขดังนั้นเนี่ยก็เลยสุขภาพดี กับ ชีวิตดีๆนะผมก็ตั้งชื่อช่องง่ายๆอย่างนี้นะครับ หลังจากที่มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละที่ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่เราได้เจอมาแล้วก็ แบ่งปันอาจจะไม่มีข้อสรุปหรืออาจจะมีข้อสรุปนะครับ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ถ้าเรา ทานอาหารที่มันล้นเกินอย่างไขมันเลวนะ แล้วมันก่อให้เกิดโรคภัยมากมายหลายอย่างทีนี้ ยกตัวอย่างเบาหวานนะครับ ถ้ามีโอเมก้า3ไปเข้าสู่ร่างกายเขาจะไปทำอะไรเขาจะไป ดูแลตับอ่อนเขาไปเป็นอาหารให้กับตับอ่อนเพื่อให้ตับอ่อนมีอะไร มีประสิทธิภาพ ทำงานขึ้นมาได้ดีโทษตับอ่อนอ่อนแอนะครับตับ เพราะฉะนั้น ถ้าโอเมก้ากินโอเมก้า6ก็คือน้ำมันเลวไขมันเลวเนี่ยเยอะเกินไป มันควรจะเป็น1โอเมก้า3ต่อ4โอเมก้า6อย่างนี้นะครับแต่ว่า ผลการวิจัยเขาพบว่า คนไทยเรามีโอเมก้า 6 เนี่ยเยอะเกินไปก็คือเป็นต่อ 20 ต่อ 40 เลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่มีโรคอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับความเสื่อมของร่างกาย หรือว่าเขาเรียก NCD NCDS เหรอครับ ไม่แน่ใจว่าบางคนก็ใส่ S ไปด้วย นะครับ ก็มันมีอย่างโรคอะไรอีกอันนึง ที่เขาเรียกโรคพุ่มพวงแพ้ภูมิตัวเองนะครับ ภูมิแพ้อะไรต่างๆ มันมาจาก อวัยวะที่มันอ่อนแอ แล้ว ที่ยกตัวอย่าง ถ้าตับอ่อนผลิตอินซูลิน อินซูลินก็ไปทำอะไร อินซูลินไปขจัดน้ำตาลเพื่อเผาผลาญไขมันในเลือด แต่พอตับอ่อนไม่แข็งแรง ตับอ่อนทำงานได้ไม่ดี ก็ไม่ผลิตอินซูลินนะครับ พอไม่ผลิตอินซูลินแล้ว อินซูลินก็มีหน้าที่ไป burn ไปเผาผลาญน้ำตาลนะครับ ในเส้นเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตาลก็จะเยอะเกินไปก็ มีปัญหาถ้าใครมีแผลก็หายยากอะไรต่างๆ ที่เรารู้มาเกี่ยวกับเบาหวานยกตัวอย่างอันนี้เป็นต้นเพราะว่ายกตัวอย่างง่ายนะครับ แต่ว่ามันแปลกประหลาดยังไงทำไมคนเป็นมะเร็งเป็นอะไรมากมายหลายอย่างเนี่ยเขา หายขึ้นมา คือไม่ต้องทานยาหมอแล้ว หรือว่า โรค เบาหวานหรือว่าโรคไตโรคอะไรต่างๆ เหล่านี้ที่จะต้องผ่า ไม่ผ่าแล้วที่จะต้องตัดเท้าตัดแขนที่เป็นแผลก็ไม่ต้องทำแล้ว แล้วก็ในที่สุดมันค่อยๆไปเรื่อยๆละการที่เรากินโอเมก้า 3 เป็นหลักนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นประจำเป็นอาหารที่ เป็นไขมันดีที่คอยไปล้างโอเมก้า 6 ที่คอยจะไปอยู่ในหลอดเลือดนะครับไขมันไปเกาะที่หลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเนี่ย มันมีผนังที่หนาใช่ไหม ผนังที่หนามันไปเกาะตามข้างในเหมือนท่อน้ำนะครับ มันก็ ทำให้ความดันสูง เพราะว่ามันรูเล็กลงใช่ไหมมันก็ บีบความดันก็จะสูงบีบเยอะไปหน่อย ประมาณนั้นนะผมก็ไม่ใช่หมอ แต่ทุกคนเนี่ยที่ไม่ใช่หมอควรจะเข้าใจ แล้วก็ควรจะทำก็คือเป็นหมอที่ดีที่สุดให้ตัวเอง เพราะว่าเรารู้ว่าร่างกายของเรานะครับ มัน โอเคไหม ร่างกายมัน พอใช้อันนี้แล้วดีขึ้นไหม พอทำยังไงแล้วมันจะดีขึ้น เราจะต้องดูแลสังเกตร่างกายตัวเองนะครับ เพื่อให้ เราได้ให้อะไรตัวเองที่มันถูกต้องถูกกับสาเหตุนะครับวินิจฉัยให้มันถูกต้องบางทีหมอเนี่ยเขา เจอคนเยอะมากเขาก็ ต้องถามเราแต่นี่ถ้าหมอลืมถาม เราลืมไปแล้วว่าเคยมีโรคประจำตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ย แต่ไม่ได้บอกกันเนี่ยมันก็จะวินิจฉัยผิดพลาดได้แต่เราเนี่ยจะต้อง สังเกตตัวเองเพราะว่าเราเป็นหมอที่ดีที่สุดของตัวเองแต่ละคนนะครับ เราจะรู้ร่างกายตัวเองนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็น เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่ผมจะ มีช่องสุขภาพดีชีวิตดีนะครับ ครับ ถ้าจะช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดติดตามกดถูกใจนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปผมจะทำให้ถี่ขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม